สวัสดีครับนะฮะก็มาเจอกันในการเรียกร้องนะครับสำหรับนาฬิการุ่น sanda นะครับผมนะฮะที่ขอขึ้นมาถามขึ้นมาเยอะแยะนะครับ sanda รุ่น เจ็ดสามเก้า นะครับผมนะฮะว่าตั้งให้เสียงปลุกนี่หยุดยังไงนะครับผมนะแล้วก็ตั้งให้ดังเป็นรายชั่วโมงยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอวิธีการตั้งนะครับในคลิปนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่ก็ง่ายๆนะครับหลักการก็กดนะครับผมนะฮะปุ่มซ้ายล่างนะครับกดเข้าไปเลยนะครับหนึ่ง สองให้อยู่หน้านี้นะครับหน้า เอ แอล นะครับเห็นไหมครับ เอ แอล นะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับอันนี้คือการตั้งนะครับตอนนี้ผมปิดอยู่นะผมปิดอยู่นะครับก็คือปิดการเตือนอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมกดปุ่มนี้นะครับปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเปิดอัตโนมัติแล้วนะครับแล้วเราก็สามารถตั้งว่าจะปลุกเวลาไหนได้เลยนะครับนะครับหรือว่าจะปลุกแต่ตามเวลาที่เราต้องการนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมปลุกเป็นเที่ยงอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเลื่อนนะครับนาทีนะตรงนี้แล้วก็กดปุ่มข้างบนนะครับขวาข้างบนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมปลุกไปห้าสิบแล้วกันนะครับพอเสร็จปึ๊บรีเซ็ตนะครับปึ๊บเรียบร้อยนี่คือปลุกแล้วนะครับตั้งปลุกเรียบร้อยแล้วมันจะปลุกอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเราทำการตั้งเรียบร้อยนะครับผมนะฮะแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดปึ๊บนะมันต้องหมุนเลขนี้ก่อนเพื่อที่จะได้เห็นชัดๆนะครับตรงเข็มนี้นะครับหลบหน่อยละกันอ่าเห็นไหมครับจะเห็นไหมครับว่าตัวเลขตรงนี้มันจะตัวหนังสือตัวนี้จะขึ้นมาคำว่า on นะครับผมนะฮะอ่าอ่านั่นคือทำการตั้งปลุกเรียบร้อยนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเราจะปิดทำยังไงนะครับง่ายๆนะครับถ้าเราจะปลุกอ่าจะปิดฟึบฟึบกดข้างบนนะครับขวาข้างบนนะครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันตัวหนังสือมันหายไปแสดงว่าปิดเรียบร้อยนะครับนะครับไม่งงนะฮะอ่าแล้วทีนี้ถ้าเราจะให้มันดังเป็นรายชั่วโมงทำยังไงง่ายนิดเดียวครับง่ายนิดเดียวนะครับให้ดังเป็นรายชั่วโมงทำยังไงง่ายนิดเดียวนะครับปุ่มนี้เหมือนเดิมครับอยู่ในโหมดนี้เหมือนเดิมนะครับ เอ แอล นะครับกดค้างไว้นะครับขวาบนนะครับค้างไว้เลยนะครับหนึ่งครั้งสองครั้ง เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ กดไปตรงไหนก็ได้ นี่กดเลื่อนไปเรื่อยๆ ขวาข้างบนนะครับ ปึ๊บ ลองกดแช่ไว้ ปึ๊บ น่า เห็นไหมครับ นี่คือปลุกแล้วนะครับ มันจะเตือนทุกชั่วโมงนะครับ ไม่งงนะครับ เอาใหม่นะครับ ไปเรื่อย ลองแช่ดู ถ้า ถ้าสับสนก็แช่ดู เออ นี่เห็นไหมครับ กดแช่ไว้ปุ๊บ จะขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ ติ๊ดๆก็คือเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเราจะปิดทำไง ปิดทำไงปุ๊บ นี่ครับ ถ้าไฟออก อ่า ดับลงคือปิดเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทวนใหม่นะครับ ตั้ง นี่คือปิดนะครับ ตั้งปุ๊บ ถ้าเรากดมีการสัมผัสขวาล่างนะครับปุ๊บ เนี่ยคือการตั้งอัตโนมัติแล้วนะครับ เสียงจะดังอัตโนมัติ เลขอยู่ตรงไหน มันจะเตือนเวลานั้นตลอดนะครับผมนะฮะ แต่ถ้าเราปิดเราก็กดข้างบนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ เซตปึ๊บ นี่ปิดข้างบนนะครับ เนี่ย ปิดปึ๊บ เนี่ย โอเคนะครับ คือปิดนะครับผมนะฮะ หรือจะให้ดังเป็นรายชั่วโมง ตัวนี้ก็ปิดอยู่นะครับ ถ้าจะเปิดนะครับ ลองกดดูทีละตัวได้ก็ได้ ถ้างงนะครับ ยังไม่ดัง อ่า เรียบร้อยครับ ดังเรียบร้อยนะครับ เตือนเรียบร้อยนะครับ หรือจะให้ อ่า ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็จะดังรายชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมนะฮะ โอเค ลองกดกันดูแล้วกันนะครับ ลองเล่นดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม